สวัสดีค่ะ คลายล็อกดาวน์โควิดแล้วเป็นไงกันบ้างคะทุกคน หวังว่าทุกคนจะสุขภาพแข็งแรงดีนะคะ คิดถึงการเดินทางไหม คิดถึงเนาะ อยู่บ้านกันมานานมากจากล็อกดาวน์แล้วก็หน้าฝน ปีนี้ฝนมาเอาปลายฤดูเนาะ ฝนตกยาวนานแล้วก็หนักด้วย พอหมดฝนแล้วอากาศในกรุงเทพก็เริ่มเย็นลง แล้วก็พาแม่ออกเดินทางเลยสิจ๊ะ รออะไร ไปเก็บกระเป๋าจ้ะ ทริปเนี้ยเราเริ่มต้นฤดูหนาวกันที่บ้านรักไทย เนินมะปราง พิษณุโลก เราขับรถมาทางอำเภอตากฟ้านครสวรรค์ ผ่านพิจิตรเพื่อจะเข้าอำเภอวังทอง เส้นทางก็สะดวกนะคะ เป็นลาดยางมาตลอดทางเลย อาจจะมีขึ้นเขาบ้างนิดๆหน่อยๆ แต่ว่าไม่ได้คดเคี้ยวหรือว่าชันน่ากลัวมาก จากกรุงเทพก็ประมาณ 6 ชั่วโมงก็จะถึงบ้านรักไทยค่ะ ช่วงปลายฝนต้นหนาวอย่างนี้นะคะ ต้นไม้ก็จะเขียวๆไปตลอดทางเลยค่ะ แค่นั่งรถชมวิว ภูเขาต้นไม้ ดอกไม้ ก็แฮปปี้แล้ว มาถึงที่พักของเราคืนนี้แล้วนะคะ สวนข้าวตู ภูข้าวฟ่าง บ้านรักไทย เนินมะปราง เข้ามาภายในรีสอร์ทก็จะเจอวิวแบบนี้เลยค่ะ เป็นวิวพาโนรามามองไปสุดสายตาจะเห็นหมอกขาวๆละอยู่บนยอดเขา ตัดกับทุ่งนาโล่งๆกว้างๆ มองแล้วสบายตาจริงๆเลยค่ะ เรามาถึงรีสอร์ทตอนประมาณบ่ายโมงกว่าๆนะคะ อากาศก็เย็นสบายไม่ร้อนเลยค่ะ ในรีสอร์ทก็มีต้นไม้เยอะนะคะ เขาจัดสวนเอาไว้สวยดีไปเดินเที่ยวดูกันดีกว่าค่ะว่าเขามีอะไรบ้าง ด้านหน้าจะมีลานชมวิว ขึ้นไปให้ถ่ายรูปมุมสูง แล้วก็เป็นมุมถ่ายรูป
สวัสดีครับ
น่ารักน่ารักกับชิงช้าแดง
สวัสดีครับ
บนลานชมวิวก็จะเห็นวิวนี้นะคะ ในรีสอร์ทมีกังหันลมด้วยนะคะ 3 ตัว หิวแล้วก็ไปหาของกินกันค่ะ ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวกับพ่อหมูลุงจิต ร้านห้ามพลาดประจำหมู่บ้านรักไทย ยังใช้ฟืนต้มน้ำซุปนะคะ ต้มกับเตาพื้นบ้านเลย น้ำซุปหม้อใหญ่ขนาดนี้ ควันฟืนก็หมูชงเชงแล้วค่ะ บรรยากาศด้านในร้านนะคะ ว้าว นี่เราสั่งเส้นหมี่น้ำใส ใส่กระเพาะหมูมาจุกๆเลย อันนี้เล็กแห้ง แต่ถ่ายไม่ทัน สงสัยคนกินท่ามาหางมันจะหิวจัด นี่สั่งธรรมดานะคะ ไม่ใช่พิเศษ ยังให้มาแน่นๆขนาดนี้เลยค่ะ แล้วก็ราคา 30-40 บาทเอง ถูกมาก ไม่ได้ 70-80 เหมือนที่กินที่กรุงเทพนะ สายกระเพาะหมูห้ามพลาดเลยนะ สำหรับคนที่ไม่ทานกระเพาะหมูเขาก็มีเป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมูก็มีนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเขาอร่อยเลยนะ กระเพาะหมูนุ่มไม่เหนียวไม่เหม็นคาว น้ำซุปกลมกล่อมกำลังดี ที่สำคัญให้เยอะไม่แพง แต่นี่พวกเธอไม่ใช่เห็นท่าฉันกินก๋วยเตี๋ยวแล้วไป unfollow กันหมดนะจ๊ะ ยิ่ง subscribe น้อยๆอยู่ด้วย กลับมาที่ที่พักเรานะคะ สวนข้าวตูภูข้าวฟ่าง เราได้ห้องพักบนเนินเขานี่นะคะ ตรงนี้คือห้องเรา หน้าห้องคือวิวนี้เลยค่ะ แต่ว่าห้องนะอยู่ใต้ลานชมวิวไง เพราะว่านั้นเวลาใครเดินเสียงดังๆอ่ะก็จะได้ยินเสียงเข้ามาถึงในห้องเลย แต่ก็แลกมาด้วยวิวที่สวยมาก เปิดหน้าต่างห้องมาก็จะเจอวิวนี้เลยค่ะ นอนบนเตียง เปิดหน้าต่าง ชมวิว อากาศเย็นๆ หนาวๆ ฟินมากบอกเลย ห้องนี้จะเป็นห้องแอร์นะคะ มีทีวี มีน้ำอุ่นให้ค่ะ ห้องน้ำเป็นชักโครก มีผ้าห่มให้คนละผืน แต่ว่าถ้าใครกลัวหนาวน่ะ ให้ติดผ้านวมมา ไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าผ้าห่มเขาค่อนข้างจะบาง นี่นางเอกประจำช่อง หน้าผ่องเชียว ได้ออกเที่ยวไกลแล้วไง ตรงนี้เป็นอีกห้องหนึ่งที่เราพักนะคะ อยู่ชั้นล่าง วิวดีเหมือนกันนะคะ ค่าห้องก็อยู่ที่คืนละ 1,000 บาทนะคะ พักได้ห้องละ 2 คนมีอาหารเช้าให้ นี่วิวจากเตียงนอนในห้องพัก เป็นไงล่ะ สวยเนาะ นอนฟินๆเลย มองดอกไม้ ไปเห็นภูเขาเห็นเมฆเห็นทุ่งกว้างๆ นี่ชิงช้าหน้าห้องเลยค่ะ เหมือนชิงช้าส่วนตัวเนี่ย เพราะไม่มีใครกล้ามานั่งห้องเรา นี่แม่ก็มานั่ง ชิงช้าหน้าห้องพี่ชายเราชมวิวของนางไป ญาติทวดกับเหลน คุยอะไรกันรู้เรื่องไหมนั่น คนหนึ่งก็หูตึง พามาเดินเล่นตรงริมชายเขานะคะ โซนนี้จะเป็นโซนที่กางเต็นท์ได้ นี่โซนชายเขาก็จะได้วิวที่ใกล้ชิดทุ่งนาแล้วก็ภูเขาอย่างนี้เลย ไม่มีอะไรมาบังเลย โล่งๆเลย วิวดีมาก เขามีห้องพักตรงชายเขาด้วยนะคะ น่าจะคืนละ 2,000 นะ เขามีอยู่ประมาณ 2-3 ห้อง อยู่ชายเขาจะได้วิวนี้เลยค่ะ นี่มีลานกางเต็นท์ มีคนมากางเต็นท์อยู่เยอะเหมือนกันนะคะ วันที่ไป เป็นวันเสาร์อาทิตย์ด้วย เขาคิดค่ากางเต็นท์อยู่ที่หัวละ 100 บาทมั้งคะ ไม่แน่ใจลองเช็คอีกทีนะ น่าจะ 100 บาทรวมอาหารเช้า นู่นค่ะที่พักเราอยู่บนเขา เพราะว่าไม่ได้จองมานะคะ ข้างล่างเต็ม ไปกินอาหารเย็นกันค่ะ ซึ่งจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจาก หมูกระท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 ะ นั่งปิ้งหมูกระทะกันหน้าบ้านเลยค่ะ ชมวิวสวยๆไปปิ้งไป ค่อยๆปิ้งไปชมวิวไปกินไปอ้วนไป หมูกระทะนี่นะคะ ชุดละ 180 บาท ฝากให้ทางรีสอร์ทเขาสั่งมาให้ได้นะคะ เขาจะมีอุปกรณ์เตาปิ้งย่างถ้วยชามอะไรมาให้เราเสร็จสรรพเลยค่ะ สะดวกไม่ต้องเตรียมอะไรไปเลย นี่เราสั่งมา2ชุด ก็กินกัน4คน5คนนี่ก็ อิ่มๆจุกๆเลยนะคะ นั่งกินกันไปจนฟ้าเริ่มมืดแล้วนะคะ ก็จะเห็นข้างล่างเริ่มเปิดไฟ ไฟจากหมู่บ้าน ไฟจากถนน เป็นแสง ระยิบระยับอยู่ข้างล่างสวยดีค่ะ พระอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้วค่ะ เห็นแสงพระอาทิตย์รำไรตรงขอบฟ้านั่นไหมคะ
เดินไม่ค่อยไหวนั่งมองตรงนี้ก็ดีจะตายแล้วเหมือนกัน
จะไปไหน
ก็อากาศเย็นเหมือนกัน
จะไปไหน จะเดินไปไหน
ไม่จะไปนั่งนอกไม่เอาดีกว่า
อ๋อ แค่เปิดหน้าต่าง ก็นั่งมองนอนมองแสงแรกของวันได้บนเตียงนอนเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เช้ามาให้คุณนายแม่เขาได้เห็นวิวแบบนี้ เราก็แฮปปี้แล้วค่ะ อากาศก็กำลังเย็นสบายไม่ถึงกับหนาวมาก เช้านี้ก็วัดได้ 21 องศา ทางรีสอร์ทเขาจัดอาหารเช้าไว้ให้เราด้วยนะคะ มีข้าวผัดหมู ข้าวต้มหมู มีขนมปังปิ้ง ชากาแฟนะคะ ตักทานได้ตามสบายเลยค่ะ เจ้าของรีสอร์ทที่นี่น่ารักนะคะ ใจดี พนักงานก็บริการดีดูแลดีค่ะ มาคราวนี้เราอาจจะไม่ได้ออกไปเที่ยวนอกรีสอร์ทมากนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่อะรีสอร์ทอื่นก็จะยังปิดอยู่ มีเปิดอยู่ไม่กี่ที่ อย่างต้นไม้รูปหัวใจที่ฮิตๆไปเที่ยวกันน่ะ ก็ยังไม่เปิดนะคะ แต่แค่ได้มาชมวิวสวยๆ อยู่กับอากาศเย็นๆ ได้เดินทางออกท่องเที่ยว แค่นี้ก็ชาร์จพลังชีวิตได้เยอะแล้วค่ะ สถานีต่อไปของพวกเรานะคะ จะเป็นน้ำตกไผ่สีทองที่อำเภอวังทองค่ะ ฝากกด Subscribe ติดตามด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ